พี่น้องเนาะมาต่อคลิปที่สองเนาะ
ดังนั้นในมื้อวันที่สิบหก สิบหก
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเนาะ
แม่เนาะ เดือนห้าปีสองพันสิบห้า ตรงกับมือขึ้นตรงกับมือแฮมห้าค่ำ เดือนหก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้พร้อมเพรียงกันจัดพิธีสู่ขอ ให้แก่ท้าวเปิ้ล สมศักดี อายุสิบเก้าปี อาชีพเฮ็ดนา ซึ่งเป็นบุตรของท้าวสมจิต อายุสี่สิบห้าปีอาชีพเฮ็ดนา และแม่นางทองศรี อายุสี่สิบเอ็ดปีอาชีพเฮ็ดนา ปัจจุบันตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วยที่สิบหก บ้านไสยเพชร เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต ได้มาสู่ขอกับนางแหวนพุทธขันธ์ อายุสิบแปดปีอาชีพเฮ็ดนา ซึ่งเป็นบุตรของท้าวแวน อายุสามสิบสี่ปีอาชีพเฮ็ดนา และแม่นางบัว อายุสามสิบปีอาชีพเฮ็ดนา
ป้าบัวสามสิบปีนึงบอก
ปัจจุบันตั้งบ้านเฮือนอยู่หน่วยที่สิบหก
ป้าบัวขึ้นหน่อย
แม่นบ่
แม่นบ่สามสิบ
เนาะ โอ้คือกันได้เนาะ
บ่ แต่บุญยังสามสิบเดี๋ยวได้ปีนี้นะ
บ้าน เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต นั่นแหละจุกกัน สินสอดขนมรวมทั้งหมดเด้อ มีเงินอยู่ห้าสิบล้านกีบ คำหนึ่งบาท งัวสองโต ข้าวพ่อมือแตงสาวล้าน
บุญยังสามสิบเดี๋ยวปีนี้นะ
คำนี่สองสลึง งัวหนึ่งโต ยังข้างสามสิบล้าน คำสองสลึงงัวหนึ่งโต
ป้าต้อง
วันนี้มอบสินสอดเข้าในมือสู่ขอถึงมื้อนี้เนาะ มีเงินจำนวนอยู่สิบล้าน กีบเนาะยังข้างนี่สิบล้านกีบคำสองสลึงงัวหนึ่งโต เออข้ามอบเนาะ บัดนี้ ทีละหนึ่ง ถ้าทั้งสองฝ่าย ระหว่างหญิงชาย หากหักมันแก่น นำกัน แม่นบ่ได้พาเมา แต่ในกรณี ทั้งสองฝ่าย เกิดมีการผิดเถียงกันหรือปะยาห้างกันไป ก่อนแต่งงาน แม่นทางฝ่ายหญิงจะได้เรียกเอาสินสอด ครองทางฝ่ายชายทั้งหมดที่กล่าวไว้ข้างเทิงนั้น เนาะ ทางฝ่ายหญิงเนาะ หญิงบ้านเนาะ
ธรรมดานะมันเก็บให้เงินของ
แม่ได้ส่งคืนตัวนี้ ดังนั้นทางคณะปกครองบ้านพร้อมทั้งองค์การจัดตั้ง ทุกแขนงการอ้อมขา
พังเอาเลยพังเอาเลย
หน้ากันสร้างบทบันทึก
สิได้ว่าเอาพิจารณาเอาลายบ่หรือบ่ลายนะ
เพื่อเป็นหลักฐานในตอนหน้าที่บ้านโคกวันที่หกเดือนห้าปีสองพันสิบห้า เป็นที่ไหนที่อ่านผ่านมานี่เนาะ ถูกต้องเข้าใจบ่ ถูกต้องบ่ ถูกต้องนะครับต้องการลงลายเซ็นเนาะ นี่บ่
ให้ลองแล้วอันนี้พี่น้องไอ้ยา เออ ตายจังหาจวดจะมูดีอันนี้เนาะ แต่ว่า
อยากเส้นไหนได้
เออ
มาอยู่กับผู้ชมมา
อยู่ไกลกันติดนอกติดกันอีกค่ะแต่ว่าผู้โสดว่าเดียวได้เลย โสด
เราเราอยากเส้นมื้อนี้ด้วยจัง
เอามือเลยนะ
เออผู้โสดกับผมมาไกลผู้โสดด้วยกัน อยู่ไกลกันหมด
เออ
แล้ววันนี้แล้วนะ
ป้าเขากับเราดิ
เออ
มันหัวเต็มมันว่ะ เต็มคันไม่แต่กองขี้เรื่องเลย
นี่ก็ยืนนิ่งๆบาด ใบแล้วก็สกูแขนหน่อยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ป้าเมื่อกี้ดิบ่ได้พังอย่างเลยเนาะ <laughs> คนจนอ่านไปเลย
ฮะ งัวสองตัว
เออ
ขอเศร้าล้าน
ชาวล้าน
เศร้าล้าน
มีแต่รอมือตกมือแดงเหมือนเนาะ
ตามละ แขนเนาะ
ตอนนี้นี่ จักจักปีตอนนี้นะ จักปีผู้อยู่ตอนนี้ปี สิบเจ็ดปี ผู้ชายเด้ สิบเจ็ดกับสิบเก้าเนาะแต่ว่าล่าสุด
อ้วนอ้วน มึงนี้เราจ่ายเงินนะ
เป็นอะไร หลังจาก
ขอบคุณจ้า
อายุแบบ
ใครอยู่แบบนี้
มากันนายเนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นมาไหว้ขดองได้เงินได้พี่น้อง เพราะเพิ่นจึงอยากมาเนาะ แค่แน่อยู่ไป อ่ะ นั่น
เข้าไป
<laughs> ฮอดอะไรเฮ้ยเพิ่นสิบ่ฮอด พุ่นน่ะย่าเฒ่าแล้วยังนั่งขมอกอยู่ เอาไปตุไปอ่ะ
จะได้แหวนเอ้ยเบิ่งที่แหวนที่เออ
แล้วแล้ว ผูกบาด
ว่ายามเลยคนภาคกลาง ว่าบาด เอาเอาแท้เอา
เอาเงินให้เอาภายให้ได้บาทดิ <laughs> แนวได้บาทเดียว
ที่ไป
ได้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 
ไก่บ่มาติเฮ้ย ผูกแขนสิได้เอาไก่หากเอามาดัง
ง่ายด้วยนี่นะมือ ปวดมือมือนี่
อ่าตัว
เออมามาพี่ มาเด้อ ของไม่เฒ่าเด้อเด้อเฒ่าใหญ่เด้ออายุดีไม่แห้งให้กว้างให้ขวางหาเงินให้ร่ำให้รวยเด้อ กว้างให้ขวางเด้อ เดี๋ยวมีเดียว
เพิ่นผูกก่อนนะ เพิ่นผูกก่อนเด้อค่ะ
จับไก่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 
เข้าแล้วก็
ผู้ผูกก็ผูกก็คือบ่ได้เว้าหยังบ่ได้เว้าเลยเนาะเนี่ย
เว้าอยู่อยู่ดีไม่แห้งมันยืนอยู่ เออมันยืนก็จบแล้วมันจะมันก็ยืน ตัวนั้นก็จบเลย ไปหักแห้งกันไหนกิน ไปถ่ายเพลง
ไม่ยังอ่ะนะไม่ยังอ่ะนะ มันก็ต้องเป็นโรคด้วย
เชื่ออีกมัน
มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อมาปลูกกันแล้วมันปลูกเด้อ เราเฮ็ดเทิบไปใช่ได้ เดี๋ยวหลังไม่แล้วเอาไปไปไป
ยับเข้าใกล้นะ ผู้นี่ยับเข้ากันใกล้แน่ มันไกลกันโคตร
เฮ้ยนะทอดไข่ทำแม่เฮ้ย
เห็นเงินในสื่อนี่ประมาณนี้ได้
มีแหละ มีกันก่อนแล้ว ไม่เป็นลามหรอวะ ลามก็ลาม ไม่เป็นลามกี่ ลาม
คนเอากันเด้อ
มาพี่จ้อยบัดมาพี่ อย่าถ่ายเป็นรูปภาพให้นะเด้อ อ่ะ
ถ่ายรูปภาพบ่หรือถ่าย
รูปภาพของกัน
ปิดผ่าน
หมดแล้ว
ยัดเข้ามาอีกนะมึงยัดเข้า เออ ให้ให้มาไล่ทุ่งกันไหม นี่ยอดยอดยอดฮะ
นะ
ยังอยู่
จักแล้ว
ไปเด้อตู้นี่ก็ได้
ไปไปสอนก่อนมีแม่นี่นะนี่นี่นี่นะ
อาจิกา ไปจุดจะเข้าบ้าน พระเจ้าอยู่หัว ได้ทั่วก่อน
วันนี้
ลูกหลานเอ้ย
ผู้สาวมันใช้เพชรมาอยู่พี่น้ำเด้อบัดเด้อ มีอยู่ว่าผู้สาวมันใช้เพชรน่ะ ฮะ มีเนาะ มีบ่ มีบ่ มีสิบอกลูกชายกูลบก่อนนี่ เออโอ้
เอ้ามาพี่แล้วนี่ มาพี่แล้วบ่ลูก
มีแล้ว มีแล้ว เอาว่าจะเป็นประตูมัน ทางไปทางหลังนี่นะ ยอม เออ
มาพี่ลูกไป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 ผู้เบิ่งกระเป๋าเฮาไป เออแจ้งแม่เนาะ <laughs> มืดแต่เฮิง แม่เฒ่าก็ได้ลูกเคยใหม่โซพี่พุ่นได้ <laughs> ว่า อย่างงี้เงาแล้วลูก ไปยังน่ะไปยังน่ะ
งานงานหน่อยดิ
เบิ่งเบิ่งชูไปกัน เออจ้ะ โอ้
งานหน่อยงานหน่อย
งานน้อยเพิ่นได้
มือรถสองคน ไปไป
แขนแล้วมันนี่เอาเล่าให้ นางเคย ว่า
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้
บ้างดังแน่บ่ได้ยินนี่บ้างดังแน่ ให้พรจ้ะ ป้าจ้ะ
ไก่น่ะเพิ่นเบิ่งข้างมันเด้อเฒ่าแก่เบิ่งข้างไก่น่ะ เอาไปเพิ่น เบิ่งข้างนี่ผู้ใหญ่เพิ่นไก่น่ะ
ของกลางได้เหรอ
เออไปเพิ่นเบิ่งข้างมัน
ก่อนถ่ายบอสิถ่าย ถ่ายแล้วไม่สิถ่ายให้มันหมดเลย ลาเพิ่นเมืองข้างไก่อะพี่น้อง
ไก่ โอ้ในหลังตู้เย็นไหม
เพิ่นเมืองข้างไก่อะพี่น้องเนาะ
มันนอกพักฟันขึ้นเรื่องสูง
เอา เอาไปตั้งไว้นั่นก่อนก็ได้
นี่ภาคเลยภาคฟันไปเท่า เดี๋ยวภาคฟันพูด ไหนกันเนี่ย
ขอบใจเอาลูกเอาน้ำ มันนอนมันนอนพอเท้าอะเนาะอันนั้นมันนอนพอเท้าอ่ะนะ มันนอนพอเท้าก็ไปเท้าอ่ะนะ
นอนไว้ให้
เออ เออ เมื่อกี้นอนอยู่นี่เหรอ ได้อยู่ดอกโอ้ยแรงอย่าลงมาตั้ง เออ เออ กินข้าวกินข้าวอ่ะนี่ เดาเดา
ว่าจะกินได้กูเบิ่งยากอยู่ยัง
เดาได้
ใส่ใส่ใส่ ไปยังบ่ได้ มาเจอได้แล้วพ่อ
ได้แล้วจ้าได้แล้ว ขอบใจขอบใจ
เอาลงนี่ก็ได้เนาะ
เออลงเลยลงเลย
ก็ได้เอา
อ่าก็ บริการคอยถึงที่เลยเนาะไอ้เนาะ
โดย งานพิเศษเด้ โอเคกินข้าวกิน
ลาบหมู
น้ำ
ลาบหมูแกงหมู ข้าวกินน้ำนะบ้านนี้พี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับพี่น้องกันเนาะ พี่จอยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
เพราะว่าจะทางรถได้ทางยางเขาเพื่อนเป็นภูมิเนาะ
จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อป้าลุงเด้อ ไปแล้วสบายดี